สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่แกงส้มปลากระบอกสับปะรด
แกงส้มปลากระบอกสับปะรดพ่อสับปะรดภาษาใต้เรียกว่าอะไรคะ
สับปะดน
อุ้ย พ่อแกล้งเบล
<laughs> พ่อหยอก เรียกยานับแต่บางที่ก็เรียกมะลิ
แหมพูดมาได้สับปะรด
อร่อย ทุกคนดูนี่วันนี้ปลากระบอกผมซื้อมาสดมากเลยครับดูสิตาดำหวานเจี๊ยบเลยผมซื้อมากิโลละ160 บาทแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยกิโลกับ1ขีด176 บาทเดี๋ยวเราก็ยกไปขอดเกล็ดเอาขี้ออกแล้วก่อนจะล้างน้ำให้สะอาด
อร่อย อยู่บางแค ช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ อยู่หาดใหญ่เปลี่ยนไปขายข้าวขาหมู อยู่ยาลาเปลี่ยนมาขายน้ำ
พอทำเสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำให้สะอาดสัก 2-3 น้ำนะครับ
ปลากระบอกพ่อวันนี้สดมากค่ะแหมมีการบอกว่าตาดำบานเจี๊ยบด้วย <laughs> ส่วนเบลก็มาตามเครื่องแกงส้มค่ะ มีดีปรีแห้ง ดีปรีสด หัวหอม หัวเทียม ขี้มิ้น แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิ แล้วก็ตำให้เข้ากัน
ส่วนสับปะรดเนี่ย90 บาทนะครับเนี่ยทุกคน2ลูกเนี่ยเขาขายกิโลละ30 2ลูกเนี่ย3กิโล นี่แล้วเราก็ปอกเปลือกนะครับผมเนี่ย ค่อยๆปอกนะครับ ปอกเสร็จเดี๋ยวเราก็ล้างก่อนที่จะฝานหรือว่าจะหั่นนะครับ ล้างสะอาดแล้วเราก็มาฝานอย่างนี้นะครับผมฝานแบบแกงเลียงมะละกอครับผมเนี่ย แล้วก็อย่าให้บางเกินนะครับเดี๋ยวจะแตกได้หนาๆหน่อย แล้วก็หั่นอีกหนึ่งลูก ส่วนผักแกล้มนะครับนี่แตงกวาถุงเนี่ย20 บาทครับ เนี่ยป้าแกบอกว่าเก็บมาจากสวนสดๆเลยนะครับเนี่ย ถั่วพลูนี่ก็เก็บมาจากสวนป้าบอกสดๆเหมือนกันครับแต่ว่า10 บาทนะครับถั่วพลูกระถินก็เก็บมาจากต้นเหมือนกันแกบอกสดๆครับแต่เนี่ย5 บาทเองครับผมกระโดน10 บาทครับ บัวบกนาครับทุกคนเนี่ยถ้าบัวบกนาสังเกตได้นะครับว่าเขาจะถอนขึ้นมาทั้งรากหมดเลยนะครับคือบัวบกไม่ได้ปลูกครับเอามาจากทุ่งนาตามธรรมชาตินะครับ10 บาทนะครับมัดนี้ขาดไม่ได้ถึงแม้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สตอนะครับแต่เจอแล้วก็ต้องซื้อครับถ้าไม่ซื้อก็ไม่ได้กินครับเพราะว่าสตอเขามีแค่นี้นะครับเนี่ยมัดเนี่ย50 บาทครับ แล้วเราก็ยกไปล้างน้ำให้สะอาด นี่บัวบกนาอย่างนี้นะครับทุกคนอ่อนๆเจี๊ยบๆอย่างเนี้ยถ้าได้ทำพริกน้ำปลาจิ้มนะอู้ยอร่อยมาก <laughs> เมื่อเราเตรียมของเสร็จทุกอย่างแล้วก็ไปลงมือแกงส้มปลากระบอกสับปะรด ก่อไฟ ตั้งกระทะใส่น้ำเปล่า แล้วก็ใส่เครื่องแกงได้เลยนะครับไม่ต้องรอน้ำเดือด นี่เครื่องแกงทำเองอ่ะกลิ่นจะหอมสีก็จะสวยแล้วก็ใส่โน้นใส่นี้ได้ดั่งใจอะครับทุกคน <laughs> แล้วก็ควรให้เครื่องแกงละลาย ก็ใส่สับปะรดนี่ ค่อยๆค่อยๆนี่ใส่หมดเลยนะครับสับปะรดเนี่ย ก็กดสับปะรดให้จมน้ำแกงแล้วก็ปิดฝามีไว้ให้น้ำแกงเดือด นี่ เดือดแล้วก็ปรุงแต่ว่าผมจะใส่แต่เกลืออย่างเดียวนะครับทุกคนเพราะว่าความหวานนี้น่าจะมาจากสับปะรดแล้วเพราะว่าสับปะรดดูแล้วค่อนข้างสุกนะครับผม แล้วก็คนให้ทั่ว แล้วก็ชิม ผมว่าแล้วขนาดไม่ใส่น้ำตาลนะเนี่ยสับปะรดสุกมากไงความหวานก็เลยนำเปรี้ยวเยอะไปหน่อย ต้องเอาส้มขามเปียกเนี่ยช่วยสักช้อนสองช้อนนะครับเพราะว่าแกงส้มสับปะรดนี่ต้องให้ความหวานนี่นำเปรี้ยวนิดเดียวพอแล้วก็คน แล้วก็ชิมอีกครั้ง อร่อยเมื่ออร่อยแล้วก็ใส่ปลานี่ ค่อยๆค่อยๆนี่ต้องค่อยๆตักนะครับ นี่ ใส่วางไว้อย่างนี้เลย นี่ครับ เสร็จแล้วไม่ต้องคนนะครับเดี๋ยวปลาจะผงเดี๋ยวปลาจะเละนะครับ แล้วเราก็กดปลาให้จมน้ำแกง นี่อย่างนี้นะครับนี่กดปลาให้จมน้ำแกง แล้วก็ปิดฝามีไว้ให้ปลาสุก นี้ไม่ต้องปล่อยให้เดือดนานนะครับ เพราะว่าปลาน่ะสุกง่าย เมื่อเดือดแล้วปลาสุกแล้วเราก็คนดูนิดนึงแต่อย่าคนแรงนะครับเดี๋ยวปลาจะเละนี่ น่ากินไหมครับ นี่เห็นไหมครับนี่ โอ้เห็นไหมครับ แล้วเราก็ยกไปรับประทานได้เลย ค่อยๆลูกระวังเดี๋ยวปลาจะตก จะผม เสร็จแล้วแกงส้มปลาบอกกับยานัดหรือว่าลูกมะลี จริงๆปลากระบอกนี้ก็ไม่ใช่ตัวเล็กนะเนี่ยแต่ทำไมไม่มีไข่สักตัวเลย หรือว่าหน้านี้ไม่ใช่หน้าวางไข่ของปลากระบอก <laughs> ถึงเวลากินครับพี่น้องอันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กด
ผักีสดๆมาแล้วค่ะ
นี่ผักนอกวันนี้นะนอกจากลูกตอเป็นของโปรดแล้วนะนี่บัวบกนาพ่อชอบมากเลยนะลูกยิ่งอ่อนๆอย่างนี้นะ อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่แหละ
ค่ะ
ถ้าได้จิ้มกับพริกน้ำปลานะ อย่าบอกใคร
อย่าบอกใครแล้วนี่พ่อบอกใครอ่ะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
<laughs> พี่เบลล้างมือแล้วนะคะเด็กดีเด็กดี
ดีมากลูก ดูสิอย่างที่บอกไงปลากระบอกวันนี้นะตัวเดียวก็อิ่มเลยมั้งเนี่ยดูดิ ดู นี่ เห็นไหม
หนึ่งตัว
เนี่ย แล้วก็เนื้อสับปะรด
ค่ะหรือว่า
เนื้อยานัด
ค่ะ
นี่ นี่ครับทุกคนนี่
ค่ะ
และของพ่อก็เหมือนกัน
ค่ะ
หนึ่งตัวใหญ่ๆ แต่เดี๋ยวเอาเนื้อสับปะรดก่อน เอาเนื้อยานัดก่อนยานัดกระชอบ นี่ ก็เนื้อปลานี่ แล้วก็น้ำแกง นี่จานเลนเลน <laughs> ราดโชคโชคไปเลยนี่ โอเคนี่ ลงมือเลยช้อนช้อนครับผม
อืมอร่อย
อร่อยจริงๆพี่น้อง
อร่อยจริงๆพี่น้อง
<laughs> บัวบกนานี่อ่อนเจี๊ยบเลยดูดิ ต้องระวังก้างด้วยนะครับทุกคนเนี่ย นี่ นี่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  นี่
ไหนเบลลองกินบัวบกนะ
อืม
<laughs> ปกติเบลไม่เคยกินใบบัวบกเลยนะคะทุกคน แต่วันนี้จะลองดูหน่อย
อร่อยลูก
<laughs> ค่ะ
อ่อนเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
อร่อย อยู่บางแค ช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ อยู่หาดใหญ่เปลี่ยนไปขายข้าวขาหมู อยู่ยะลา เปลี่ยนมาขายน้ำบูดู อยู่อำเภอละงูก็ยังขายบูดูยำเกิดปัตตานีย้ายตามพี่มาอยู่พังงา พ่อคนนาราแม่คนสุพรรณ ปู่คนนครย่าคนเมืองตรัง แฟนคนปากนังเราเจอกันที่จังหวัดกระบี่กระบี่กระบี่ กระบี่กระบี่สุราษฎร์ธานี สงขลาระนองพัทลุงกันตัง ประจวบคีรีขันธ์สตูลภูเก็ต
น้ำเย็นครับผม อ
อร่อย
ร่อยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อร่อยเนาะแกงสับปะรดของพ่อ
เปลี่ยนใหม่แล้ว
อ่ะ
สับปะรังเค
โอ้ไปใหญ่เลย <laughs> ไปไกลแล้ว
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลบบ้า